เห็นไหมงบงบประมาณของโครงการนี้เบิกจ่ายของเรา เกือบไปหมดแล้วแต่ผลงานของเราก็ยังไม่เห็นมีอะไรคืบหน้าเลย
ท่านพงษ์แต่ถ้าหากเราทำการตรวจสอบจริงๆเราพบว่าโครงการไม่เป็นไปตามแผนเราจะต้องรายงานไปยังผู้บังคับบัญชาใหม่ครับ
โอ้ไม่ต้องรอข้อมูลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพวกเราจัดการเองได้แต่แค่เพียงคอยบอกว่าใช้เงินทำอะไรไปก็พอ
แต่นี่คือเงินหลวงเลยนะคะท่านพงษ์ถ้าเกิดมีการตรวจสอบจริงๆเราจะต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนในการใช้จ่าย
โอเค อ๋อเราจะใช้เงินอย่างที่มันจำเป็นที่เหลือก็แค่ไปบันทึกให้ดูเหมือนทุกอย่างถูกต้องข้าราชการนี้พวกเราก็ทำกันหมดทุกคนแหละ ไม่เป็นไรหรอก
สวัสดีครับท่านผมสวัสดีครับท่านน้อย วันนี้มาดูเรื่องอะไรเหรอครับ
ผมมาที่นี่เพื่อช่วยเบิกจ่ายงบประมาณโครงการที่กำลังดำเนินอยู่ครับขอยืนยันว่าเอกสารครบครับ
ครับผมครับแต่ถ้าว่า แต่ หากเบิกเงินเข้างบประมาณแล้วไม่ใช้จริงๆ อาจจะเป็นปัญหาใหญ่ไหมครับ
ทำใจเถอะน้อย เงินมันก็ต้องใช้บ้างในบางเรื่อง อ่ามันไม่เห็นผลในระยะสั้นอยู่แล้วแต่ที่จริงอ่ะเงินส่วนใหญ่มันจะตกอยู่ในมือของคนบางกลุ่มที่สนับสนุนเรา
ผมเข้าใจแล้วครับท่านพงศ์ผมจะดำเนินการตามที่ท่านต้องการ แต่เราต้องระวังไม่ให้ใครสงสัยด้วยนะครับ
ไม่มีใครสงสัยหรอก อ่าเรื่องพวกนี้เราพวกเราจัดการได้ดีอยู่แล้ว
สวัสดีครับคุณนะ
สวัสดีครับคุณน้อย
พอดีมีเรื่องอยากมามาขอคำปรึกษาหน่อยได้ไหมครับ
สวัสดีครับน้อยมีอะไร มีอะไรไหมล่ะครับ
คือว่า อ่ะคือว่าโครงการที่ท่านอันพงษ์ดูแลอยู่มีการเบิกจ่ายงบประมาณ จากราชการเยอะมากเลยครับแต่ว่าอ่ะจากท่าทางแล้วอ่ะมันไม่มีการใช้จ่ายอะไรจริงๆเลยค่ะ
<coughs> เอออย่างนั้นเหรอครับ แล้วมันจะไม่เกิดปัญหา หรือครับ
นั่นสิครับแต่ท่านพงษ์บอกว่าไม่ต้องห่วงอะไรไอ้ค่ะ แล้วก็แค่ทำให้มันเหมือนแบบว่ามีการใช้จ่ายไอ้จริงๆแล้วก็ได้บันทึกในเอกสารให้เลยครับ
คุณน้อยไม่สบายใจ ถ้าคุณน้อยไม่สบายใจผมคิดว่า ต้องมีการตรวจสอบหรือ หาทางให้มันโปร่งใสกว่านี้ ไม่งั้นถ้ามีคนจับได้จะยากนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
ตามรายงานใช้เงินใช้เงินหลวงของโครงการเอ็กซ์มีความผิดปกติหลายจุดรวมถึงการเบิกที่ไม่ตรงตามวัตถุประสงค์และบางรายการไม่สามารถตรวจสอบแหล่งที่มาของการใช้เงินได้
อืมอะไรเหรอครับผมว่าเอกสารมันก็ถูกต้องตามทุกอย่างนะครับ
แต่เอกสารที่ท่านยื่นมามีการเบิกที่ไม่สามารถอธิบายได้ รวมถึงมีหลักฐานว่าบางเงินบางส่วนถูกโอนไปยังบัญชีส่วนบุคคลของบางคนในโครงการ
ท่านพงษ์นี่มันเรื่องใหญ่มากเลยนะครับ
ท่านผมครับ ผมผมไม่เคยเห็นเอกสารนี้มาก่อนเลยนะครับ
ทุกอย่างมันก็จะมีการผิดพลาดกันได้บ้างครับ บางทีคนเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้กันหรอกครับ
เราจะดำเนินการตามกระบวนการตรวจสอบต่อไป ขอโทษที่ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่สามารถปล่อยไว้ได้
เลยครับท่านพงษ์ ท่านพงษ์ทุกอย่างมันจบลงไปแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะ ครั้งนี้คงต้องรับผลของการตัดสินใจที่ผิดพลาดไปแล้ว
สุดท้ายการโกงเงินข้าราชการนี่ก็เออเป็นเรื่องที่ว่าไม่ควรได้ทำก็เพราะไม่มีใครได้อะไรหรอกครับ
ใช่ เงินหลวงที่ถูกใช้ไปอย่างไม่ถูกต้องมันไม่มีทาง นำมาซึ่งความสุขจริงๆหรอก